โยมที่มาใหม่เมื่อกี้ มาจากปากพนังเฮ้ยที่ไหนมาจากพนังเอ้ยอะไร ตรังอะ มาจากไหน
มาจากทาง
ตรังนะไปสวนโมกข์แล้วเห็นอะไรบ้าง
แต่วันนี้จะนั่งสมาธิ เดินจงกรม
เราเห็นความสงบไหม เห็นความฟุ้งซ่านไหม
ไม่มี
ไม่มีฟุ้งซ่านเลย เห็นความคิดไหม
ต้องมีคือเราตัดออกไป
ฮะ
คือลงไปแล้วเราจะตัดไปหมดเลย
ตัดหมดเลยไม่มีความคิดเลย
ไม่จะ ไปแบบไม่คิดอะไร
ไปไม่มีคิดอะไรแล้วตอนปฏิบัติมันคิดไหม ไม่คิดอะไรเลย ดีเนาะ แล้วเวลาเดินจงกรมมันมีอะไรที่ผุดขึ้นไหมมาแทรกมาไหม ไม่มีความคิดแทรกมาเลย
ทำให้มันว่าง
ทำมันว่างไปเลย แล้วว่างอยู่ได้นานไหม กลับมาบ้านมันว่างไหม
มากก็มันเป็นบางครั้ง
ยังว่างอยู่ไหมตอนเนี้ย ฮะ ตอนนี้ยังว่างไหม
ปกติ
ปกตินะ ไม่ว่างไม่วุ่น ดีแล้ว ฝึกมันต้องตัวนี้ไม่ว่างไม่วุ่น เพราะธรรมชาติทุกอย่างมันปกติหมด หลวงพ่อพุทธทาสท่านสอนให้เรารู้จักธรรมชาติ รู้จักความเป็นปกติ ท่านบอกว่าไงตะกตา มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง ใช่ไหม ทุกอย่าง มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง และหลักที่ท่านสอนเน้นที่สุดก็คือ ไม่ให้ยึดอะไรเลย ทั้งความดีและความไม่ดี ท่านบอกว่าชั่วและดีอปีเท่ากัน ใช่ไหม หากไปยึดในความดีก็อปีเหมือนกัน ดังนั้นการปฏิบัติตามหลักของท่าน ท่านให้อยู่เหนือ ธรรมชาติ ของความดี ท่านให้อยู่เหนือธรรมชาติของความชั่ว แต่ว่าเราใช้เราเอาความดีมาใช้ ไม่เอาความชั่วมาใช้เพราะความชั่วมาใช้แล้วทำให้เราเดือดร้อน ถ้าเอาความดีมาใช้แล้วทำให้เราอยู่ปกติสุขแบบผลดี นั้นทำทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เราปฏิบัติเพื่อเรารู้ความจริง ของทุกๆสรรพสิ่ง ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรเป็นของของเรา จงละอัตตาความเป็นตัวตนเสีย ละความเป็นตัวกูของกูเสีย เมื่อเห็นตัวแก่ เราจะเป็นแก่ตัว นั่นคือคำสอนพระพุทธทาสป่ะ เข้าใจไหม ไปเข้าที่กี่วัน ไปเข้า ที่วัดหลวงพ่อทาสที่กี่วัน5 วันนะ ที่ ตัดภายนอกหมดเลย แล้วเห็นภายในไหมเวลาตัดภายนอก ภายในมันโล่งใช่ไหมนะ โล่งแล้วเบา ดีไหมนะ ไปบ่อยๆนะ
เรียนตั้ง
ปีโอ้แล้วโล่งแค่ปีละครั้งเอง
ไม่ไป
นะ ไม่ค่อยได้ไป เมื่อเราจำวิธีทำอย่างนั้นที่ตอนเราไปได้นะ โยมก็เอากลับมาทำที่บ้านได้มันก็โล่งได้ทั้งวัน โล่งได้ทั้งปีไม่ใช่เอาโล่งแค่5 วัน ใช่ไหมโยม เอาวิธีนั้นมาฝึกฝน นั่นคือการปฏิบัติมันต้องต่อเนื่อง เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย โยมเลยมันตั้งอยู่ไม่ได้นาน ไอ้ความเบาความโล่งมันก็เกิดขึ้นจากเหตุและปัจจัย พอทำมันจึงมีขึ้นพอหยุดทำมันก็ไม่มี แต่สิ่งที่เป็นธรรมชาติที่มันซ่อนอยู่ภายในมันก็มาแสดงออกเหมือนเดิมเหมือนที่เราไม่เคยปฏิบัติมาก่อน บ้านที่เราฝาดทุกวันมันจึงสะอาดได้วันใดหากเราไม่ฝาดบ้านบ้านก็รกเหมือนเดิมใจก็เหมือนกัน ธรรมชาติใจมันรกอยู่แล้วเราทำมันว่างได้ชั่วขณะหนึ่งถ้าหากเราไม่ทำมันก็รกเหมือนเดิม เพราะทุกอย่างมันไม่ตั้งอยู่ได้ ความรู้เห็นที่เราฝึกฝนมันก็ตั้งชั่วขณะหนึ่งหากเราไม่ทำต่อมันก็ดับไปเสื่อมไป นั่นเราต้องทำอยู่ต่อเนื่องเดิมเอาวิธีนั้นมาฝึกฝนปฏิบัติ เพราะเรายังมีชีวิตอยู่ การปฏิบัตินั้นไม่ได้มีแค่สิ่งที่โยมทำอย่างเดียว มันมีมากกว่านั้น มีเยอะกว่านั้นอีก เพราะสิ่งที่โยมปฏิบัติมันเป็นเรื่องของสมถะ เป็นเรื่องของการทำความสงบทำว่างชั่วขณะหนึ่ง เป็นการเข้าฌาน แต่พุทธศาสนานั้นมันมีสองเส้นทาง ที่จะทำให้เราเข้าถึงความสุข คือเส้นทางของสมถะ ที่ทำให้เกิดความสงบและทำให้เรามีความสุขและเส้นทางของวิปัสสนา เป็นเส้นทางที่ทำให้เราเกิดความสงบได้เช่นเดียวกัน ที่พระเจ้าว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนั่นไม่ผิด แต่ความสงบเนี่ยมันสงบได้สองช่องทาง สงบจากการที่เราบำเพ็ญภาวนาแล้วจิตมันเกิดลงสู่ฐานของความสงบนั่นทำให้เราความสุขระดับหนึ่งแต่อันนั้น มันเกิดจากการที่เรากดทับไว้ มันว่างเพราะเรากดเพราะเราไปสร้างมันว่าง แต่เส้นทางของวิปัสสนาเนี่ยมันเป็นการเข้าถึงความจริง เมื่อเข้าถึงความจริงแล้วมันจะปล่อยวางสิ่งนั้นได้หมดและมันจะเป็นความว่างเมื่อว่างแล้วจิตมันก็อยู่อย่างสงบอันนี้ว่า สุขอื่นยิ่งความสงบตัวนี้สงบที่แบบไม่เสื่อม ไม่ต้องทำ เพราะมันวางแล้ว มันจึงว่าง มันว่างจากความหมายแห่งความเป็นตัวตน ว่างจากอัตตาความเป็นตัวตนของเราและเขา นี่เป็นการว่างที่ อย่างแท้จริง ว่างจากเราว่างจากเขา นั้นการปฏิบัติโยมต้องเอาตรงนี้ไปฝึกฝนด้วยเส้นทางของวิปัสสนา เรียนรู้ไป ทีนี้ถ้าจะนำตัวนี้มันเยอะ ให้แม่ไปฟังที่ดีแล้วมั้งนะ